สูตรรักษาผมเสียเปลี่ยนเป็นผมสวย ด้วยวิธีหมักผมด้วยไข่ ทำคืนเดียวเช้ามาสวยแน่นอน สาวๆรู้ไหมคะว่า นอกจากไข่จะนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูแล้ว ยังมีประโยชน์มากๆสำหรับเส้นผมอีกด้วย เพราะไข่ไก่นั้นอุดมไปด้วยวิตามิน เอ บี อี รวมถึงสารอาหารที่จำเป็นสำหรับเส้นผม อย่างเลซิติน ไบโอติน และกรดไขมัน ว้าว เห็นไข่ไก่ใบเล็กๆแบบนี้ แต่ประโยชน์เพียบเลยนะคะ แถมยังสามารถจัดการกับปัญหาผมเสียได้อยู่หมัดเลยทีเดียว ลองเอาไปทำกันนะคะเพื่อสุขภาพผมที่ดีกันค่ะ สูตรที่หนึ่ง บำรุงผมนุ่มลื่น ส่วนผสมที่ต้องใช้ ไข่ไก่ โดยแยกเอาแต่ไข่แดง เบียร์หนึ่งถ้วยตวง วิธีทำ คนไข่แดงให้ไข่แตกตัวนำมาผสมกับเบียร์ ทิ้งไว้จนไม่มีฟองแล้วค่อยนำมาผสม เสร็จแล้วนำมาชโลมบริเวณเส้นผม ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วล้างออกให้สะอาด สูตรนี้จะช่วยให้เส้นผมของคุณหวีง่ายและนุ่มลื่นมากขึ้น สูตรที่สอง ลดปัญหาผมมัน ส่วนผสมที่ต้องใช้ มะนาวหนึ่งลูก ไข่ไก่สองฟอง โดยแยกเอาแต่ไข่ขาว วิธีทำ คั้นน้ำมะนาวผสมกับไข่ขาว คนให้เข้ากัน จากนั้นนำมาชโลมให้ทั่วเส้นผมและหนังศีรษะ นวดเบาๆ เสร็จแล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที แล้วค่อยสระผมให้สะอาด สูตรนี้ควรทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง จะช่วยลดปัญหาความมันของเส้นผมและหนังศีรษะให้น้อยลงได้ สูตรที่สาม ลดปัญหาผมชี้ฟู ส่วนผสมที่ต้องใช้ ไข่ไก่หนึ่งฟอง โดยแยกเอาแต่ไข่ขาว โยเกิร์ตสี่ช้อนโต๊ะ มายองเนสสองช้อนโต๊ะ วิธีทำ นำไข่ขาวมาตีให้เป็นฟอง จากนั้นนำมาผสมกับโยเกิร์ตและมายองเนส คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียว นำไปชโลมให้ทั่วเส้นผม หมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที สุดท้ายสระผมให้สะอาด สูตรนี้สามารถทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการ แต่อย่างน้อยควรทำให้ได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง จะช่วยให้เส้นผมของคุณค่อยๆมีสุขภาพดีขึ้นและลดการชี้ฟูได้ สูตรที่สี่ บำรุงผมนิ่ม มีน้ำหนัก ส่วนผสมที่ต้องใช้ ไข่ไก่ โยเกิร์ต น้ำผึ้ง วิธีทำ ตีไข่แดงและไข่ขาวให้เป็นเนื้อเดียวกัน ผสมกับโยเกิร์ตและน้ำผึ้ง คนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียว จากนั้นนำไปหมักผม นวดเบาๆ และใส่หมวกคลุมผมทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที สุดท้ายล้างออกให้สะอาด สูตรนี้จะช่วยให้ผมของคุณมีน้ำหนัก นิ่ม เงางามและหนานุ่มขึ้น สูตรที่ห้า บำรุงผมแห้งและแตกปลาย ส่วนผสมที่ต้องใช้ ไข่ไก่ โดยแยกเอาแต่ไข่แดง น้ำผึ้ง น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าว วิธีทำ ผสมส่วนผสมทั้งสามอย่างเข้าด้วยกัน จากนั้นนำมาหมักผมทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที ล้างผมและสระผมให้สะอาด แค่นี้ก็จะช่วยบำรุงผมที่แห้งและแตกปลายให้ดีขึ้นได้ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกด like ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพ Health ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ